สวัสดีจ้าพี่น้อง เบิ่ง ยายว่าอัน <laughs> หาไปได้พักหนึ่งแล้วพี่น้องว่ากล้องหมุนเพิ่นน่ะบ่มั่นใจเลยปิดกล้อง ก็เลยมาต่อคลิปใหม่จ้านี่ เข้ามาแล้วได้ซ้ำนี่ล่ะ เกิดบ่มีความมั่นใจพี่น้อง เห็นเห็ดไหม ก็สิวางจั่นสันกล้องหมุนแล้วเอาลงบ่ได้เบิ่งนี่ยายเห็นเห็ด ยายได้เห็ดคลิปใหม่จ้า ไม่ได้เป็นคลิปสั้นเนาะ เห็นบ่ หมู่เห็ดพี่น้อง นี่ พ่อหมู่เดียวเด้นี่ นี่ หมู่เดียว นี่อีกดอกหนึ่ง นี่ นี่อีกดอกหนึ่ง นี่มาพอ มาพอพอดี บ่มั่นใจ นี่อีกดอกหนึ่งใช่ล่ะ ใส่น้อแม่นบ่ มันมีซ้ำนั่น สี่ดอกบ่พี่น้อง สามดอก เห็นบ่พี่น้อง แต่ว่าลืมปิดกล่องตีลังกา ยายก็บ่มั่นใจ ได้เฮ็ดคลิปใหม่ ยายลบถิ่มสามคลิปแล้วเด้พี่น้อง หมานหมานอยู่นะมื้อนี้พี่น้องหมานอยู่จ้า อากาศของบ่เป็นใจ ภาคบ่ายยายสิไปหาหมอแหม ไปตรวจสุขภาพร่างกายสุปีล่ะพี่น้องนี่ เฮ็ดหน้าหน้าหนาวสิเป็นจั่งซี้พี่น้องดอกเพิ่นสีเพิ่น นี่เป็นจั่งซี้ ย่างต่อพี่น้องหมานอยู่เด้อมื้อนี้พี่น้องหมานเทิงเฮ็ดอันอีหยังก็ ปาดดอกใหญ่ดอกงามเบิ่ง เฮ็ดหนังไก่พี่น้องเบิ่งดอกใหญ่ พออีกแล้ว พออยู่นี่สามสี่ดอกพี่น้องยาวเพิ่นว่าหางวาว ขนเพิ่น หรือขี้ขาง หมองนี่ดอกใหญ่ดอกงามพี่น้องเบิ่ง พุ่นน่ะปาดขาจากผากอยู่ ตัดเพิ่นไว้นี่ล่ะ เบิ่ง ดูสิดู ปีนี้บ่ปานใดพี่น้อง เห็ดแต่ดำกับเห็ดหนังไก่โอ้ยหักซ้ำอื้อบ่อยากไปนำก็บ่เอาเพิ่นไปเด้ ขาหักก็ได้ แต่ก็พอได้กินอยู่ ได้หลายอยู่ เพิ่นปีนี้รอบสองเห็ดเผิ่งถ้าเบิ่งเกินพี่น้อง เพิ่นสิออกน้อยออกหลายส่ำใดหมานอยู่เด้อพี่น้อง เบิ่ง เห็ดอันอิหยังก่อนนี่ ปกติเพิ่นบ่ออกอยู่นี่เด้อเบิ่งซ้ำนี่ล่ะเห็นซ้ำนี่บ่เห็นหลายนี่ ยายสิปล่อยเพิ่นไว้เพิ่นยายสิบ่เก็บเห็ดดำ อืม เห็ดดำจ้าเห็ดดำเบิ่ง นี่ เห็ดดำเพิ่นบ่หลายนะปล่อยเพิ่นไว้พี่น้อง พ่อเห็ดนางไก่อีกแล้วพี่น้อง คลิปนี้อาจสิสั้นเด้อพี่น้อง <laughs> บรรยากาศบ่เป็นใจเป็นจั่งใดบุบอกบ่ถูก ทรงลงเชงเลง งามเนาะพี่น้องเบิ่ง นี่โบยเป็นตะพัดแซ่บขนาด ยายสิผัดอยู่นี่ เป็นตาแซ่บ ทั้งนัดว่าสิไปอั่นหาหมอ หาหมอประจำปีตรวจร่างกายประจำปีพี่น้องไปตรวจซื่อๆนะ เคยตรวจทุกปีตรวจร่างกายสุขภาพพี่น้อง มันต้องแดดออก จักน้อยอากาศดีๆอันนี้ฝนตกดินเนาะ บ่เป็นใจให้เฮา เห็นบ่หมองเพิ่นเคยออก เนี่ยดอกนึง สองดอกแล้ว เดี๋ยวหาเบิ่งอีกเกินพี่น้องพอสองดอกพี่น้อง โอ้หมานอยู่เด้อมื้อนี้ เป็นกีบบ่บ่ปานนั่น พี่น้องเห็ดนางไก่ก็เป็นตะพัดตะพัดดอกใหญ่ๆเบ้อเร่อบาล่าเห็นนะมื้อนี้ เบิ่งดอกเดียวแหมพี่น้องเบิ่ง คืออยู่ผู้เดียว ไปพี่น้องย่างเมียบ้านเนาะได้หลายอยู่น้องแต่เฮ็ดกิบบ่ดีว่ะ <laughs> ว่ะวันแล้วขอโทษได้หลายพี่น้อง แต่เฮ็ดกิบบ่ดีกิบสั่นเป็นจังได๋บุมื้อนี้แหม เพราะ ใจบ่เที่ยงใจบ่ตรงพี่น้องยายสิขอลาส่ำนี้เนาะจ้าพี่น้องนี่ ได้สามเห็ดคือเก่า สามเห็ดสามดอก <laughs> เห็ดนางไก่เห็ดแต่ดำเห็ดผึ่งนี่ ยายย่างบ่เต็มที่พี่น้องย่างบ่ทันได้ไปหลายฝนก็ตกเทิงสิไปหาหมอเป็นลังเลซะมื้อนี้ ส่ำนี้ก็บ่ว่ากันเนาะพี่น้อง ยายก็ขอโทษคลิปสั้นหรือเป็น เพราะว่า พ้อกันคลิปใหม่พี่น้อง ม่วนม่วน เบิ่งอันคลิปอันนี้ไปซะก่อน ขอบคุณจ้า บ๊ายบาย